ครับสวัสดียามสายๆนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาอัปเดตเป็ดบาบารี่นะครับแล้วก็เป็ดอี้เหลียงนะครับเป็ดบาบารี่คอกที่ แม่เป็ดฟักในวงบ่อนะครับในในวงล้อนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้กี่ตัวนะครับ นี่ก็พาเดินดูพ่อแม่พันธุ์สักหน่อยนะครับ แต่ว่าไก่นะครับ ก็มีคนโหวตมาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาครับ ตอนนี้มันจับไม่ได้นะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้จับฝนมันตกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาคู่กับ เข้าคู่กับเขียวพาลีนะครับบรามานี่ก็ห่างหายจากไข่ไปนานเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ไข่นะครับ ประมาณน่าจะได้ สองสามสัปดาห์แล้วครับ ที่เขาไม่ไข่นะครับบรามานะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับพี่บุญรอด บุญรอด อันนี้เป็นเป็ดบาบารี่ยุคก่อนนะครับ ก็เป็นเป็ดเออเป็ดบาบารี่ชุดหกตัวนะครับ ตอนนี้เหลือห้าตัวนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ข้างนอกครับ เดินไปทั่วนะครับมาอัปเดตเป็ดอี้เหลียงกันก่อนนะครับ ตอนนี้เอาออกมาจากตู้แล้วนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวนับกันก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวนะครับ เป็ดอี้เหลียงมีเก้าตัว แล้วก็เล็กฮอนนะครับ เนี่ยครับ ที่มันเปื้อนๆอย่างนี้เพราะมันอยู่กับเป็ดนะครับ เป็ดมันจิกไซส์นะครับ เป็ดเขาจิกไซส์ขนไก่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกแล้วนะครับ ก็จะเอาเป็ดอี้เหลียงลงไว้ข้างล่างนะครับ เนี่ยอยู่กับเพื่อนเป็ดบาบารี่เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ ตัวก็รุ่นๆพอๆกันนะครับ อืมอาจจะอาจจะปล่อยรวมกันนะครับ กับเป็ดบาบารี่เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ พวกเป็ดบาบารี่เขาก็หากินนะครับ หากินไอ้พวกเศษอาหารที่ที่ข้างบนเนี่ยครับ ที่พวกที่ผมอนุบาลไว้ข้างบนอ่ะพอมันจิกเสร็จปุ๊บจิกกินปุ๊บมันก็ตกลงข้างล่างนะครับแล้วพวกเป็ดบาบารี่น้อยหรือว่าพวก พวกเป็ดใหญ่นะครับ ก็จะรอกินข้างล่างนะครับ ก็จะไม่เสียอาหารเลยนะครับ นี่ เป็นหน่วยเก็บกู้นะครับ นี่เป็ดบาบารี่อยู่ข้างนอกเจ็ดตัวนะครับเป็ดบาบารี่ชุดนี้ชุดเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆชุดกับเป็ดอี้เหลียงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตข้างนอกนะครับ ไปไปชม ลูกเป็ดบาบารี่ที่ออกจากแม่เป็ดที่ฟักเองนะครับที่อยู่ในวงล้อนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ แม่เทาก็อยู่นี่นะครับ แม่เทา ตอนนี้เนี่ยรวมกันไปเดินไปทั่วนะครับ ตอนนี้ ทั้งไก่งวงทั้งเป็ดทั้งห่านนะครับ นี่ไก่งวงตอนนี้ก็ นี่ตัวผู้อยู่นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเป็ดเขาคาบอันนี้ครับคาบไข่ที่มันแตกนะครับ นี่ครับเป็ดน้อยบาบารี่นะครับเฮ้ยมีไข่เน่าอ๋อแม่เป็ดคาบออกไปนะครับ แม่เป็ดเขาคาบออกไป หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวครับตอนนี้ เนี่ยครับ ที่ฟักแต่ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะออกหรือเปล่า อันนี้ก็กำลังเจาะนะครับ เนี่ย ก็น่าจะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชม อันนี้คือมันเน่านะครับ เนี่ย มันเน่าเดี๋ยวมันจะพาพวกนี้เน่าหรือเปล่า แต่ว่ามันน่าจะออกออกวันนี้ออกวันนี้ครับ เห็นไหมครับกำลังเจาะ เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน อ๋อ โอ้มันแตกนะครับมันเน่า ออกเออออกไป อืม นี่เป็ดบาบารี่น้อยครับ ห้าตัวครับตอนนี้เฮ้ย ห้าหรือหกหกตัวครับ <laughs> แอบแอบแอบ หกตัว ได้หกตัวแล้วครับ แอบอยู่ข้างในนี่ ตอนนี้ก็น่าจะขนเปียกๆอยู่เพิ่งออกใหม่นะครับเพิ่งออกได้ น่าจะเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมเห็นสองตัวนะครับเมื่อวานตอนเย็น อ๋อ นี่ครับ เป็ดบาบารี่น้อยนะครับเมื่อวานต้องขออภัยด้วยนะครับฝนมันตกนะครับฝนตก แล้วก็ลมแรงผมไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับเมื่อวานมัวไปล้อมควายนะครับข้างนอกเปลี่ยนพื้นที่ให้ควายใหม่นะครับตรงนู้นหญ้าเยอะมากนะครับ เป็ดน้อยบาบารี่กำลังน่ารักเลยครับ เดี๋ยวเป็ดอี้เหลียงนะครับก็ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไข่เป็ดก็จะมีเป็นชุดๆนะครับมีเป็นไม่ได้เป็นชุดนะครับก็คือมีเป็น บางวันนะครับก็บางทีเก็บ สามสี่ วันทีนึงนะครับสามวันอย่างเงี้ยครับได้สิบกว่าฟองยี่สิบฟองก็ ก็จะมีแบ่งนะครับก็คือเพื่อนผมเขาเขาขายนะครับขายขายเชื้อนะครับเป็ดบาเอเป็ดอี้เหลียงนะครับ นี่เป็ดอันนี้เป็นเป็ดบาบารี่เราจะสังเกตได้นะครับเป็ดบาบารี่ปากเขาจะสีชมพูนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเป็ดอี้เหลียงให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยบาบารี่ปากสีชมพูนะครับ เป็ดอี้เหลียงปากจะสีเหลืองนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ นี่ครับพวกห่าน ตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ตกช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆตอนนี้ผมก็เลยมาถ่ายคลิป ตอนเนี่ยสายๆนะครับประมาณสิบโมงนะครับตอนนี้นะครับ ก็มาถ่ายคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อตอนเย็นฝนมันตกจะไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูก็เลยมาอัปเดตเด็กๆให้ชมก่อนนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตเป็ดอี้เหลียงนะครับแล้วก็เป็ดบาบารี่นะครับที่ออกใหม่นะครับเป็ดอี้เหลียงเราออกมาจากตู้แล้วนะครับได้ทั้งหมดเก้าตัวนะครับที่ถ่ายให้ชมตอนต้นคลิปนะครับแล้วก็มีเป็ดบาบารี่นะครับที่แม่เป็ดฟักเองนะครับอยู่ในวงล้อแต่อีกชุดนึงยังไม่ออกนะครับที่อยู่ข้างใน ข้างในคอกนะครับก็มีประมาณน่าจะเกินสิบฟองนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับน่าจะออกไล่เลี่ยกันนะครับใกล้ๆเคียงกันครับ เดี๋ยวไก่นะครับไก่ที่เราช่วยกันโหวตนะครับช่วยกัน ช่วยกันแนะนำนะครับว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับก็มีคนบอกว่าไอ้ตัวเทาเนี่ยนะครับเยอะเลยนะครับก็น่าจะเอาแม่เทาไปใส่นะครับแม่เทานี่เป็นแม่ไก่ชนด้วยนะครับเนี่ยครับเป็นไก่ชนด้วย ก็จะเอาแม่เทาไปใส่กับเขียวพาลีนะครับเดี๋ยวออกมาจะเป็นยังไงต้องติดตามชมครับแต่ตอนนี้เขา เขาจับยากนะครับ ต้องจับตอนกลางคืนนะครับ ผมก็ ตอนกลางคืนก็ไม่ได้มาจับนะครับ เดี๋ยวรอรอจับอีกทีหนึ่งถ้าจับได้ก็น่าจะตัดปีกนะครับ ตัดปีกแล้วก็เอาไปใส่กับเขียวพาลีนะครับจะติดตามชมครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม